รอมาครับมีตัวบ่อยู่หัวน้ำ นะ มาแล้วพี่น้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เบิ้งไส้ครับเบิ้งไส้โอ้โห เดี๋ยวพี่น้องได้ได้ได้ นี่ครับตัวปลานะครับผม ตอนน้อยๆนะครับพี่น้องนี่นวดไปเรื่อยครับผม โดนแล้วครับพี่น้องโดนแล้วครับฤดูกาลหน้านี่คือที่เต็มคาราเบลอยู่พี่น้องครับผมนี่โอ้ตัวนี้ใส่สวยนะครับ ถ้าใส่สวยนี่บ่พลาดสวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮาเลาะเล่นกินข้าวผมมาทานแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็เดินทางมาตกปลากดนะครับพี่น้อง นี่ครับเบิ้งไม้ครับผม ไม้เฮาก็สวยๆนะครับนี่ครับผมเนี่ยเฮา วันนี้อัดมาเต็มคาราเบลเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไม้กิ้วเนี่ยเอาไม้ล้านนะครับผมมาเฮ็ดนี่ เป็นไม้ล้านนะครับนี่โอ้ยสวยงามนะครับ พี่ลี่เลย เอามือนี้นะครับเปิดไม้มากอะมีแต้มนะครับผมนี่ เล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ว่าเด็ดกว่านี้ว่ามีอีกแล้วพี่น้องผม เดี๋ยวไปชมครับเซียนรุ่งครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับเดี๋ยวพาไปเบิ้ง ชมครับชมชม โอ้ยลงทุนหลายพี่น้อง ลงทุน เอาเบิ้ง เอาเอาเบิ้ง เอาให้พี่น้องรอเล่นกินลงแล้วครับผม น้ำโมแห้งครับน้ำโมไหลนะครับผม ตอนเบาๆครับ ปลาหน่อยพี่น้อง ตอก ตอก ปลาทั้งเฮาบ่ไหลนะครับพี่น้อง หลุดน้ำกันครับ โอ้ปลาหน่อยครับ เอายากแบบนี้ ตอกตอกตอกนะครับผม นะ มาแล้วพี่น้อง เบิ้งไส้ครับเบิ้งไส้โอ้โห นี่ครับตัวปลานะครับผม ตอนน้อยๆนะครับพี่น้องนี่ เอามีแต้มนะครับ ตัวใหญ่นะครับปลาเอายากพี่น้อง นะครับเอาลงถังนะครับนี่ เอา เหยื่อเหยื่อครับ เวลา ครับ เรียบร้อย เยี่ยมนะครับผม เอาลงอีกครับ ไปแล้วครับผม รอรุ่นพี่น้องมาเนี่ย รอดวะ เงียบครับเงียบเงียบ อืมปลาหน่อยมาตองอยู่ครับ ตอกบาทหนึ่ง อืมไปใส่สับ จับจังหวะเนี่ยครับปลามตัวหน่อยพี่น้องนะครับผมแต่ตัวใหญ่นี่คือที่มั่นอยู่นะครับผม โอ้ หน่อยแห้งครับหน่อยแห้ง เอาครับ ลองเบิ่งครับผม โดนแล้วครับพี่น้องโดนแล้วครับโดนแล้วครับ แต่มีตัวเป็นโดนครับผมเงี้ยเฮ้านะครับผม ใครสนใจก็ อินบอกมาในเพจนะครับ ฤดูกาลหนานี่คือจีเต็มคาราเบลอยู่พี่น้องนะครับผมนี่โอ้ตัวนี้ใส่สวยนะครับ ถ้าใส่สวยนี่บ่พลาดนะครับรอเล่นกินจ้าดให้นะครับพี่น้องนี่ เอาครับปลดปลาครับผม เวลาจับปลากะระวังนะครับผมปลากดมันจะมีสามเงียงนะครับ คีมก็มีครับแต่บ่ใส่นะครับผม คีมก็มีแต่บ่ใส่นะครับ นี่ครับ ลงถังพี่น้องลงถัง นี่ พอแก้คันครับ คีมเขามาแต่ว่าบ่ใส่นะครับพี่คีมมีนะครับ ปลากันเรื่อยๆนะครับผม เมียเฮากับการันตีนะครับผมถ้ามีโตกัดแน่นอนนะครับผม
ลงมาแล้วครับพี่น้องมันมาตอดครับ
<laughs> มันเอามาใส่หันจักตัวก่อน
หาโต
โอ้ได้หาตัว
โดนแล้วครับโดนแล้วมาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยคนโดนไต่ด้วยครับคนโดนไต่เฮ้ย โดนครับโดน ใสสวยครับ
โดน โดน ของใหญ่เลยนะ กันขึ้นเลย นี่เลยเนี่ย เอาครับพี่น้องโดนครับโอ้ลอยเอาเงาเลย ไปแล้วครับผมแบตกล้องสิเบิร์ดแล้วพี่น้องมวนมวนน้ำกันครับมื้อนี้นะครับผมกับเซียนรุ่งนะครับผม เหยื่อเฮาบ่มีขายนะครับผม
เฮียขอ
เหยื่อขอนะครับนี่ <laughs> อ่ะ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะครับ เซียนรุ่งมันมีบริการจำหน่ายนะพี่น้องเด้อนะครับผมนี่ มื้อนี้ก็มีโตครับมีโตได้แน่นอนนะครับผมประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกน่านน้ำบ่มีย่านนะครับผมขนาดปลาโซนของผมเขียวๆนะครับกินคือเก่านะครับพี่น้องนะครับผม
ไม่ดี บ่กินดี ยอมคืนเงินให้
<laughs> ว่าไปซีดในสารแล้วครับโอ้ย เอานะครับเบานัวหัวมวนกันนะครับพี่น้องกะถือว่ามาตรฐานนะครับมื้อนี้กะ
ที่ได้ซ้ายก็บ่ได้แล้ว
โอเคครับผม